ครับ สวัสดีครับวันนี้ รีวิวนะครับเป็น Chevrolet Captiva นะครับคันนี้นะฮะ เราไปชมกันเลยครับผม นะครับ คันนี้ก็ได้เข้ามาติดตั้งเป็นจอนะครับเป็นจอ7นิ้วนะฮะ พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม7นิ้วเนี่ยเราต้องซื้อหน้ากาก นะครับ1ชุดนะครับผมหน้ากากชุดปลั๊กเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ใส่จอ Android ที่เรียกได้ว่าเป็นจอ Android Premium นะครับผมเป็นจอ DECAR warranty 2 ปีนะครับตัวนี้สเปค 8Core Ram3 Rom32 นะครับมีความลื่นไหลมากๆครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ตัวนี้นะทัชสกรีนแบบลื่นไหลนะครับหลังจากที่เราแชร์ hotspot หรือว่าอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของการปรับแต่งเสียง DSP นะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับในเรื่องของ การปรับแต่งเสียงนะครับเสียงดีมากๆเลยนะครับผมวิดีโอนะครับตัวนี้นะฮะ ภาพชัดมากๆนะครับสำหรับสเปคจอตัวนี้นะครับ เพลงครับผมเสียบ USB ได้เลยมี USB ให้ถึง3พอร์ตด้วยกัน นะครับผมนะ ต่อมานะครับในเรื่องของความบันเทิงนะครับตัวนี้เดี๋ยวรอลูกค้ามาใส่ Play Store ยืนยันตัวตนจาก Gmail นะครับ YouTube ครับผม ล่าสุดเลยนะครับพี่บัวเราเพิ่งต่อยไปเมื่อวานนี้นะครับ จัดให้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเทสดูนะครับนี่ แตะปุ๊บมาปั๊บอีกครั้งครับ ไปนี่ อีกครั้งครับ นี่แตะแล้วมาเลยนะครับ นะฮะแบบนี้เลยนะครับเร็วมาก นะครับเร็วมากๆแตะแล้วมาปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ ภาพสวยและเสียงดีนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ แตะแล้วมาเลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ นะครับเป็นจอเล็กนะครับ เราสามารถดู YouTube ไปด้วยนะครับแล้วก็ เข้าเกียร์ถอยไปด้วยเนี่ย YouTube จะย่อมาเป็นหน้าเล็กนะครับและยังแบ่งเล่นพร้อมกัน2หน้าจอได้นะครับตัวนี้นะฮะ โอ้โหแบบลื่นไหลเลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็ในเรื่องของตัว YouTube เนี่ยแมปแผนที่นำทางทีวีออนไลน์นะครับโหลดมาใช้งานกันนะครับตัวนี้ ASP นะครับ นี่นะครับทำงานไวครับตัวนี้กดแล้วมาเลยนะครับ ไม่ต้องรอประมวลผลนานนะครับ นะฮะแบบนี้เลย เดี๋ยวรอ นะครับลูกค้ามายืนยันตัวตนนะครับใส่ Gmail สมบูรณ์แบบกว่านี้แน่นอนนะครับวันนี้ก็คร่าวๆไปก่อน นะครับ ความชัดเจนของตัวจอนะครับกลางวันนะครับตอนนี้นะฮะ สีสันสดใสนะครับทุกมุมมองนะครับผมไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งไหนของรถยนต์คันนี้นะครับ DECAR warranty 2 ปีนะครับสุดยอด ครับผม สั่งงานแบบลื่นไหลคำสั่งเสียงก็ทำได้นะครับภาษาไทยนะครับสั่งเสียงไทยได้เลย นะฮะ โอเคตัวนี้มีนะครับเป็นตัว C-Link นะครับท่านที่ใช้ Apple CarPlay Android Auto หรือว่าใช้ iPhone นั่นเองนะครับเราก็สามารถเล่น CarPlay ผ่านเจ้าตัวนี้ได้นะครับผม นะฮะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ครบถ้วนนะครับ แสงกลางคืนเราสามารถลดแสงหรือว่าหรี่แสงนั่นเองนะครับหรือว่าปิดหน้าจอไปเลยก็สามารถทำได้นะครับแบบนี้และเสียงยังออกอยู่นะโอเคแตะทัชสกรีนหนึ่งครั้งจากหน้าจอนะครับหน้าจอจะติดแบบปกติ นะครับ บลูทูธนะครับเราสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง2กรณีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดเพลงจากมือถือเองนะครับหรือว่าใช้รับสายโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกได้เลย สุดยอดครับ และฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาสเปค จอ Android ดีๆอยู่นะครับเราก็ยินดีต้อนรับสำหรับลูกค้า ทุกรุ่นรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปเก่าใหม่ทักมาเลยนะครับเรามี รองรับแน่นอนนะครับผม200กว่ารุ่นนะครับชัดเจนนะครับ warranty 2 ปีสำหรับ DECAR และ NEX นะครับผมทีมท็อปซาวด์เอนจิเนียร์นครสวรรค์ยินดีต้อนรับ 091-554-4456 นะครับผม และสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ลากันไปก่อนติดตามในคลิปวิดีโอถัดไปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมครับผม